พายุฝนพายุลมพี่น้อง ฝนนอกฤดูมีเสย หนาวยังบ่พอฝนมาตกเย็นเจี๊ยบ ทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนคือเก่าพี่น้อง มันแม่นว่าปลายฝนต้นหนาว <laughs> มันทั้งฝนทั้งหนาวเข้ากันเลยพี่น้องอุ้ย เยือกเย็นเสียเหลือเกิน เลิกโรงเรียนแล้วพี่น้อง แล่นเข้าบ้านอีกเนาะ สามโมงพี่น้อง สามโมงครึ่งก็เลิกเนาะแต่ยามนี้ยามยามเวียกอยู่ ตอนนี้ก็สี่โมงยังแล้วแหละพี่น้องสามโมงครึ่งเราเลิก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ย้ายห้องสอนอีกเลยพี่น้อง จากปสามขึ้นไปเป็นปสี่อีกแล้ว จากปสามสิเป็นปสี่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้สิแล้วตั้งเป็นปสี่ ย้ายไปอยู่คูปี ปีหนึ่งบ่แม่นคูปีในปีหนึ่งจักสิมาจักเทื่อพี่น้อง สังเกตเฮือนซาน เม็ดข้าวสาร ซื้อเสื้อนอนมาสิยัดเสื้อนอนให้ลูกใหม่พี่น้อง มันขาด ซื้อเครือหนึ่งมาก่อนแล้วจั่งสิยัดให้อีกเครือสองยัดไปเรื่อยๆพี่น้อง ยัดไปเรื่อยๆมีงิ้วงิ้วก็บ่หลายแหน่สิได้วางสองเครือนี่แหละงิ้วนะ สิประมาณมันนี่แหละ รอเบิ่งรอติดตามไปสิได้จักเครือ หากก่อนอื่นสิขอเก็บเมียนสถานที่เบิ่งเฮือนเบิ่งซานแหน่พี่น้องเม็ดข้าวสารเต็มที่ เบิ่งในลมพัด แต่ก็สิดังไฟหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ กลับมาก็เวียกเฮือนเวียกซานพี่น้องใครแน่ สอนประถมนะพี่น้องมันเลิกไว เลิกไวบ่ได้เลิกค่ำ ตอนตอนเที่ยงก็สิบเอ็ดโมงนี่ก็เลิกแล้วเพราะว่า เด็กน้อยพี่น้องสอนเด็กน้อยเนาะเขาก็สิหิวข้าวไวแน่เขาก็สิบ่ฮอดสิบสองโมง เลิกน่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งอยู่เวลาเลิกนะ แต่ว่าอิงตามสภาพความเป็นจริงพี่น้องเด็กน้อยเขาหิวข้าว เขาหิวข้าวแล้วเขาเรียนไปบ่ได้แล้วก็ต้องได้หยุดให้เขาเนาะ ก็สบายอีกอย่างหนึ่งพี่น้องสบายหลายอย่าง <coughs> ตอนกลางตอนแลงก็สามโมงครึ่งก็ได้เลิกแล้ว คันผู้ใหญ่นะคันบ่สิบสองโมง แปดโมงก็เข้า สบายสบายแบบว่าบ่ได้กำกับบ่ได้อิหยังเขา แต่ว่าโมงเป็นโมงเวลาเป็นเวลาเพราะว่าสอนผู้ใหญ่พี่น้อง ตอนแลงก็ค่ำสี่โมงเลิก สี่โมงออกมาผัดเพื่อมาฮอดพี่ก็สี่โมงครึ่งค่ำแล้วพี่น้องคันสอนผู้ใหญ่นะสอนเด็กน้อยแค่แน่โรงเรียนก็ใกล้กว่ากันอีก มีเวลาเฮ็ดเวียกครอบครัวหลายอย่างอยู่พี่น้องสอนประถมนะ เรื่องเรื่องการสอนกะถึงสิบ่แม่นอันสายจบมากะบัดเฮาทวมบัดเฮาทำความเข้าใจเฮาเรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนที่สอนน่ะ ก็สอนม่วนพี่น้องสอนม่วนสอนง่าย สบายอีกบ่ได้อิหยังมากมายเลย เปรียบเทียบระหว่างมัธยมกับประถมนี่ เป็นไปได้นี่อยู่ประถมเลยก็ดีพี่น้อง บ่บ่อยากขึ้นแล้วมัธยมน่ะเว้าเว้าอีหลี เปรียบเทียบบ่อนสอนให้ฟังพี่น้องสอนผู้ใหญ่กับสอนเด็กน้อยนะ มันดีต่างกันพี่น้อง แบบสอนเด็กน้อยนี่มันดีดีที่สุดเลย ดีแบบ หนึ่งมาเฮามีเวียกครอบครัวเนาะพี่น้องเวลงเวลามันก็ มาง่าย โทษแต่ว่าป้านักเรียนบ่ได้หั้นแหละโทษแต่ว่าไปอยู่นำคาเจ้าจนเฮาเท่าเลิก เลิกไว้นี่คือผู้ใหญ่ไผบ่ได้สนใจกับเด็กน้อยเด้พี่น้องบ่ได้ไปควบคุมเขาเนาะเขาใหญ่แล้วมีแต่ยามไปยามมาก็ ไปได้แล้วก็เฮาก็เฮ็ดเวียกแนวใหม่เสยได้ แต่เด็กน้อยผัดต้องได้เบิ่งตลอดเวลายากอยู่บ่นี้หากะยากก็คือบ่ยากพี่น้องเฮาก็บ่แม่นสิไปเอาเขาจนว่า เป็นตุเป็นเตาคือเด็กน้อยอีหลีหรอเนาะมีแต่เบิ่งเวลาเขาได้เจ็บ เขาตีกันแบบซี้เนาะพี่น้อง ลางเทื่อเขาได้เจ็บมาเขามาพ้องเฮาก็ต้องได้เบิ่ง
นะ
ไปไป รหัสไปอีกเลย อย่ามาสอว่าเวียกอยู่ไปไปไปคือบ่สากแบตไว้
เบอร์จะให้นี่ ลูกอุ้มหาจิตเตรียมละหาไอเดียเปลี่ยนใหม่เลย
สิฟ้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิเอาเอาลูกเอาเต้าอาบน้ำแต่เวียงแต่เว้นอากาศมันหนาวอะเดียว เห็นบ่คลิปป้าไปไป
อืม
บ่ต้องว่าเรื่องความหัก
ไร
สาวความใน
เออเออมาตัวนี้
เออ
ไป
เอาหมูอาเอาเครื่องนี้ ไป เอาเครื่องนี้ไปใส่เข่งข้างหน้าไว้นี่มาใส่เข่งข้างหน้าแม่ซอยแม่ไว้ ตัวนี้พ่อลูกอะ มุ เริ่มสิบ่อยากขึ้นมัธยมแล้วแหละพี่น้องเอ้ย นุ่งบ่ลูกย่านี่นุ่งบ่ หนาวเด้อลูกเด้อป้าถูเย็นเบิดเลย เย็นเบิดแล้ว ไป ของลิ้นเก็บให้บ่ของลิ้นนี่บ่ เก็บไว้บ่ลูกบ่ เออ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 
ไป
เออบายบายบายไปเออจุ๊บไปจุ๊บไป จุ๊บไปไป น้ำไฟนี่แม่นน้ำอีร้อยบ่บ่แม่น ไปไปไป ลงพี่น้อง นั่งถ้วยบวงควงซ้ำบัด สิอยากเสื้ออยากหมอนอีกได้พี่น้องเอ้ยเราบ่แม่นมื้อนี้ดอกว่า หากเป็นมื้อว่างพุ่นแหละมื้อว่างๆพุ่นแหละ มื้อได้ว่างพุ่นแหละจังซี่ได้นะ หันมาทางนี้บัดนี้สิเฮ็ดหยังก็สิได้ถ่ายคลิปได้พี่น้องเมียนเฮือนเมียนซานโน่นนี่นั่นถ่ายเบิดเด้อบัดนี้เด้อ อย่าเผาอันอย่าเผาอันอันนั้นกันไปใส่พี่น้อง อยู่เรื่องกันไปยาวๆ หอมผักขะแยงนี่เด้ บ่มีหยังกินได้มื้อแลงนะ มื้อแลงนี่อดอดอยากอยากพี่น้อง ไม่มีอาหารการกินเลย เมียนไปเบิดพี่น้อง เมียนมันลงติงให้เป็นระบบระเบียบ เผ็ดจะท่านในขัว มันเผ็ดขัวกับเบิดก่อนมานี่ จะคอยมาปัด สิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย นี่ ก็สิดังไพ่หนึ่งเขาตะเวน ไปสองกันนี่ลุง น้ำมันน่ะแมวพี่น้อง แมวได้จะขึ้นมากินน้ำมันบ่ มาเห็นตุกน้ำมันนี่เอาไว้ลุมบ่ได้ได้นี่มื้อแรงนี่แล้วขึ้นเทิง
เอามาแล้วทั่วนะเขาขายมันเอาของแอร์สีให้แล้ว
ไปมา
ลุง
ไปมา
ลุง
เออบ่ได้อาหารบ่
บ่น้องแอร์สีให้แล้วบ่เอาคนนั้น
ไปสิหาย
ของแอร์เออ
นี่แหละพี่น้องมาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพระจากฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง เมียนเฮือนครัวมันก็สีดำแน่เนาะในหันกระบอนถ่าน ถ่านแล้วก็ปัดมาใส่คือเห็นนั่นแหละพี่น้อง สิลงไปเอาถ่านขึ้นมาดังไฟหนึ่งขาวลงน้ำ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ทั้งฝนทั้งหนาวโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ นี่สี่โมงแล้วนี่สีดังไฟหนึ่งขาวก่อนบ๊ายบาย